การแข่งขันกีฬาเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ระยะ ห้าร้อย เมตร และ หนึ่งพัน เมตร สนามสุดท้ายที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก วันนี้เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระยะ หนึ่งพัน เมตรนะครับ ไฮไลท์ในช่วงเช้าอยู่ที่เรือกรรเชียง หนึ่ง คน เยาวชนหญิง ไอรินนีกรี ฝีพายเยาวชนทีมชาติไทยหลานสาวของพุทธรักษานีกรี จากชมรมเรือพายฟลามิงโก้ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในลู่น้ำที่สาม โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมสมราคาเยาวชนทีมชาติ เข้าเส้นชัยลำแรกที่เวลา สี่ นาที เก้าจุดห้าสี่ วินาที คว้าเหรียญทองไปครองตามความคาดหมาย เหรียญเงินจิรกิจพืชทองหลวงจากเทพศิรินทร์ และเหรียญทองแดงขวัญฤดีขุนทองจากราชนาวี ส่วนเรือแคนนูสองคนชาย พิชพิบูลมหาวัฒนางกูล และยุทธนาโปรานนท์ ฝีพายทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองซีเกมหนล่าสุดในลู่น้ำที่สาม ยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมสมราคาดีกรีทีมชาติ คว้าเหรียญทองไปครองที่เวลา สี่ นาที สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด วินาที เหรียญเงินจ่าเอกพานุพงศ์จิระนรงค์ชัย กับจ่าเอกวรธรรมบุญยู่หงจากราชนาวี และเหรียญทองแดงจ่าเอกณัฐพงศ์สมเสร็จกับนักเรียนจ่าทหารเรือวรวิทย์ห้องแก้วจากราชนาวีเช่นกัน นอกจากนี้พิชพิบูลมหาวัฒนางกูลยังคว้าเหรียญทองที่สองของตนเองในประเภทเรือแคนูหนึ่งคนชายอีกด้วย ปิดท้ายที่เรือยาวมังกรสิบฝีพายหญิง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยในลู่น้ำที่สี่ นำโดยสุกัญญาโพระดก สุวลีสงครามรอด อิสราพันธุลาภ ช่วยกันเร่งจ้วงฝีพายเข้าเส้นชัยลำแรก เวลา ห้า นาที ศูนย์จุดแปดสอง วินาที คว้าเหรียญทองไปครอง โดยเฉือนชนะเขรังนครไปเพียง ศูนย์จุดเก้าสาม วินาทีเท่านั้น ขณะที่เหรียญทองแดงมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ เวลา ห้า นาที ศูนย์สี่จุดห้าหนึ่ง วินาที นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
ในประเภทเรือกันเชียงหนึ่งคนชายทั่วไปครับในเที่ยว